ขนเข่าพี่น้องขนขาว มืดผ้ามืดพ้นมาแล้ว เต็มรถพี่น้องผ้าเอาน้ำพ้น มืดครึ้มมึงแน่พุ่น ครึ้มพ้นมาแล้ว สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุช่วยพี่น้องจ้าสบายดีตอนบ่ายพี่น้อง
สบายดีเด้อเนาะ หอบแรงลงมาขนเข่าจ้าทุกคนเนาะลงมาขนเข่าซอยกันก่อนให้มันแล้ว
แมน พรไซคู่แฝดก็มาพี่น้อง
ข้าวแม่แล้วเมื่อเลย มาครับเมื่อ
เต็มรถแล้วไปพรไซสิขึ้นน้ำยุ ไปขึ้น ข่าวเต็มรถพี่น้องแก้ขึ้นไปแล้ว สองรถอันนี้รถที่สาม
รถที่สี่บ่มีผู้ขับ
รถที่สี่จอดไว้อยู่หูมีผู้ขับ
มัดบ่ทันแล้ว
มีแต่มีผู้มัดพี่น้อง
ถึงมานะก้ม
นี่ผู้มัดกับพ่อวาวแป๊บแล้วก็ลุงเลิน แล้วก็พ่อครูแผดแล้วก็พ่อน้องเมยพี่น้อง ทางนี้นะผ้าแจ้งอยู่ มืดก็มืดอยู่ทางขางพี่ ทางหน้าแจ้งอยู่พี่น้อง เผาเก็บเผาคนมีแต่ให้ยาวๆ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเมือเด้อท่านผู้ชมเนาะ อุ้ยที่มันสั่นหดมันตกคุมเด้อเจ้า คุณล่ะ
ลง
ผู้อยู่กับมัดขาเนาะ
เรียงวะ น้อย
เมื่อกับพรไซ แล้วก็เบ่าแป๊บ เป็นคนขับ
เกี่ยวเลิกเป็นสุข
ทางกะกระบุกกระบับพี่น้องเออ
เอ้ยค่อยๆนะไอ้แป๊บ
ดีๆนะเบ่าแป๊บห่ำน้อย
อย่าเร่งเหมือน
มันเป็นโศกเป็นอย่างไรแล้วเนาะ
อย่าเร่งเหมือนไม่มีข้าวนะ
แกแต่หน้าผากนี่ขึ้นไปผากพุ่นพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย เตรียมได้พรชัย นั่งอยู่คนละข้างพี่น้อง บ่แม่นหยังขาโดดเนาะขาแลดยามรถมันนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้มันกะขับไวเสยวะ
เบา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  เนี่ย
เอารถมา มาสามคันจ้าทุกคน
จอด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 
รถครูแฝดแล้วก็รถพ่อน้องเมยรถสวรรค์ จอดให้น้องลงน้องสิขับเอารถคันนี้
จอดจอด จอดพี่แก้เขาน้ำลุง
น้องเสียวรถคันนี้ แมน
เร็ว
เดี๋ยวพรชัยจะไปขับรถคันนั้นนะทุกคน
ได้ลุงเอาลุงเออ
<laughs>
มาเอา เอา มาลุง
ไปกับไอ้กับแพ้ตัวเด้อ
เออได้สิครับบ่
<laughs> บอกว่า <laughs> ปลาเมือพี่น้อง ขี้เมฆลงต่ำต่ำ อย่าคือเป็น ฝนสิตกมันพอมันครึมๆเนาะแต่ว่าโชคดีที่ยังมีลม โอ้ เบิ่งเมฆลงต่ำ เขาเต็มรถมันแล่นว่าแม่นรถเป่าเลย แล่นลอยอย่างเดียวพู สายสิ่งนะเนี่ย ผู้อยู่ทางเทิงรถไถเต้นอยู่กองเขานะเต้นดงดง โอ้ ฟูกองเขาใหญ่ พี่น้อง <laughs> กองเขาเบลเลอร์บล่าเลย
สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่ผู้รถคันนะ สองรถพี่น้องรถที่สามกำลังสิขึ้นมาเนาะยังเก็บอยู่แต่ว่าเราต้องลงไปอีกเพราะรถเดียวมันบ่เบิด โอ้ยเอามาส่งให้แล้วยังให้น้องเห็นอยู่ น้องเห็นก็บอกว่ามันซ่าเด้อหาอย่ากินไว้เด้อ
ของแท้
คนข่าวยังมื้อแลงพี่น้องกับคู่แฝดโอ้ยส่งเสือบ่ใส่เกือบบ่ใส่พร้อม ส่งเสือแขนยาว <laughs> เกือบบ่ใส่อีกหมอนี่ <laughs> โหดร้าย
มอนแห้งกะโหด
<laughs> พรใส่นะพยายามเกี่ยวเข่านะใส่อยู่ใส่แขนยาวน่ะเนาะ
มันก็พี่เดี๋ยวเราสิเลี้ยงอยู่เทิงแห้งอยู่แต่ว่าแต่มันอยู่ทางลมแห้งเบิดอยู่ทางลม
ไม่ใช่แน่ โอเคจ้า
ทางเทิงคุณมันจังบ่แห้ง
กล่องเขานะพี่น้องโพดโพ ใหญ่ปลำปะเหลือเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ
ที่ได้ปั้นอีกแล้วนี่พี่น้อง
ห้าหกรถ
ว่าปีแล้วนี่ยายเราได้เขาจักสอบวะ คุณแม่วอนได้จักสอบ
สองร้อยเจ็ดสิบปลายสอบ
ปีนี้ได้สามร้อยกระสอบแน่ๆ
บ่ฮอดปีนี้มันขี้ลายกว่าปีแล้วเลย
แม่นบ่โอ้ปีนี้บ่งามว่าซั่น
ปีแล้วนี่มันงาม
ที่ปั้นอีกแน่นอนนี่แมลง
ผ่านพ้นค่ะ
ฮู้มื้อแลงปั่นข้าวอีกนะจ๊ะ
แม่น
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเดี๋ยวเราขอแกงข้าวลงก่อนเด้อ
แผนกเกี่ยวกับเกี่ยวพี่น้อง แผนกขนกับขน ปั่นกันไปบุรทาง อันนี้เป็นรถที่สามแล้ว รถที่สี่กำลังกลับลงไปเอาอีก
พี่น้องเสื้อบ่วะแก่ข้าวสามรถนะกองใหญ่ซ้ำนี่
พูนกองเข่า รอรุ่นอีกว่าสิปั้นอีกมาแรกนี่ว่าสิจักสอบพี่น้อง
เดี๋ยวต้องใส่ดอกไฟแล้วเด้อมื้อนี้ ดอกไฟในหัน
คำจะน้อยกระโทรถเขาเจ้ามารถ
บ่ดอกไฟบนกี่
ใครแต่ว่า ขึ้นก็ยังมีลมอยู่พี่น้องลมพัดผ่านไปเบิดแล้ว บรรยากาศบ่แดดปานใด เฮ็ดแบบบ่ย้านฝนเลยพี่น้อง
ลุงเลินพุ่น ยังเกี่ยวอยู่พุ่นไท
<laughs> ทั้ง
ทางนี้นะย่านบ่
นานะ
ทั้งนี้นะย้านทั้งนั้นน่ะยะทั้งนั้นน่ะบ่ย้านสร้างเกี่ยวอย่างเดียวเลยทั้งนั้นน่ะ
เราเกาะไว้อะไรเนาะ หอดบ่อยากเทิงสั่งสอนรถอยากไกลโพดอยู่
เอาค่อยขึ้นว่าสิเอาลงหันฮะ บ่ฮู้ว่าเราสิคูณขึ้น
ไปอีกแล้ว
ถ้ามันแห้งเลยอย่าพูดอยู่เทิงตัวบ่แห้งแล้วสิว่าอยู่เทิง
เดี๋ยวจังสิกลับลงไปเอาอีกพี่น้อง ขออนุญาตคนเขาซอยชาววันก่อน
มาแล้วบ่
รอเบิ่งน้ำกันอีก อยู่ทงพี่น้อง
ให้มาตู้รถค่ะ
รถไถไปเองพี่น้อง เอารถลงมาสามคัน อ๋อรถไถคันนี้บ่มีผู้ขับจ้ะ ตอนแรกยายอ่อนแล้วขึ้นมานะพี่น้อง ขึ้นมาเกี่ยวเข่าซอยอ่ะพ่อพญเลิน แล้วก็ลูกชาย
พี่น้องปล่อยรถไปเองมันยากครับ
คันนี้นะบ่ได้ยากครับพี่น้องไอ้ปล่อยไปเองรถ คนคันลุ่มนะซีมอน แล้วก็ยายรุ่น พ่อสาวัน ปั่นกันไปพุละคัน คันพุ่นนะพ่อว่าแป๊บกับอันพรไซขึ้นก้อนแล้ว ผู้มัดก็มัดพี่น้อง สาวันน่ะเป็นผู้จัดอยู่อ่า เป็นผู้จัดอยู่ ทั้งรถ เป็นผู้เลี้ยงเขา ซอยกันพี่น้อง ปัวมัดจนบ่ทันแล้ว รถไถสามคัน คน พ่อน้องเมย พ่อครูแพทย์ แล้วก็ลุงเลินมัด คันนี้สบายพี่น้องปล่อยมันไปเอง ปั่นกันไปคันละสามคันคันละ คันละสามคน
แล่นแล้วก็ได้
ยันพ้นมาพี่น้องเขาเจ้าว่ามืออื่นฝนสิแฮง แต่บ่ฮู้ว่าสิฮอดเฮาคือบ่ แต่ว่ากันไว้ก็ดี กันดีกว่าแก้ มัดเข่ากับมัดใหญ่ๆไปรถพี่น้อง ใครแต่ว่าพ้นมือเช้านี่ก็บ่แห้งปานใด เอาให้นี่ครับพอดีเต็ม แต่สิได้ลบลงมาอีก พ่นรถปั่นเข่านะเขาปั่นอยู่พู รถปั่นเข่านะเขาปั่นอยู่พุ่นวะ
ข้าวน้ำพ้นพี่น้อง
เอาแน่นะข้างหน้านะ
ผู้ใดกับทั้งคนทั้งปั้น
แมน
อันนี้ก็พ้นแล้วกับสิข้าวปั้น
อันนี้ก็สิปั้นคือกันมาแรงพี่น้อง พอดีแล้วเขาเจ้าปั้นของเขาในหันแล้วก็มาต่ออันนี้เลย ผู้เกี่ยวก็เกี่ยว ผู้ค้นก็ค้น หลายคนก็จากสิเลยพี่น้อง
เลิศจ้า แบ่งกันไป
แม่น แบ่งกันไปแผนกไผแผนกมัน สิค้นเบิดนี่แหละพี่น้อง ทั้งเพราะว่าในนี่มันได้อ่ะสองแดดสามแดดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็คือเอาขึ้นไปปั้นเบิดเลย คันนาก็มีแต่คันสูงๆพี่น้องเอ้ยไปยาก
คนมาเบิดแล้ว
มีแต่เอาซ้ำเอาได้ ไก่หันก็ล้อรถเบาจากงั้น ลงมาเอาพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกัน ปาดงัวเขาเจ้าคือหลายแต่นั่นนะ แนมขึ้นไปเป็นหมู่อยู่พี่น้องไง เขาเจ้าแล้วเลยนะในนี่แล้วเขาเจ้าปล่อยงัวเขา อันนี้คือลูกชายเจออน ของเพิ่นนะ เกี่ยวอัน แล้วเขาซุกเมื่อวานนี่พี่น้อง ให้สาวันเป็นผู้หับอยู่เทิง อีกเหลืออีกประมาณรถหนึ่งสองรถพี่น้องกระเบิด พอดีเขาเจ้ามัดแล้ว พ่อกันอยู่ลานอยู่เทิงบัดนี้พี่น้อง พี่น้อง กองเข่าซี่หารถ รถปั่นมาเห็นอยากเมื่อผมนั่นนะ
ใหญ่โพดโพ
<laughs> มันหลายโพด มีไว้อยู่คันนั้น เกือบร้อยพุ่นนี่นะ ฮอดบ่จัก
ฮอดเลย
เฮาว่าฮอดจะได้ร้อยสอบนะ
น้องเอ้ยหามาแล้วก็ปั๊มอยู่พอเช้ากันแป๊บนึง
เอาขึ้นมากับพักผ่อนน้ำพี่น้อง
กูได้ค้นเขาสี่หารถหลังกองซ้ำภูเขานี่
กองข้าวใหญ่
มาเถินค้นเขาจนจากโซ่เลยเอ้ยเอ้ย
เอาเขาคนละข้างเลยพี่น้อง กองคูนกันขึ้นรถ เขาก็เอาล้านมาใส่อีกพื้นหนึ่ง รถไถสามคัน แล่นสวนกันขึ้นแล่นสวนกันลงพี่น้อง ว้าแผนก เลี้ยงเขาว่าให้ตุน แม่เถอะ
ไผเลี้ยงมาขังนะฮะ
บ่มี
<laughs> สวอน มีไว้อยู่พี่น้องคันร้อยสอบ รอลุ้นน้ำกันเพราะว่ามือแรงนี่สิปั้นพี่น้อง สิได้เอาให้เขาเจ้าเอารถมาจัดการให้เลย แต่ว่ายังมัดบ่ได้เบิดได้นี่ ยังขนบ่ได้เบิด ยังอยู่ในอัน ตะกร้าน่ะอีกพี่น้อง สามสี่ให้ พอดีลงไปเอาอีกนี่พูละเที่ยว พอดีเบิดเลย
คือเบิดเลย
ลงสองคันนั่นแหละพ่อบอกลงคัน
จะหลาย ครับ
ลงไปสามรถปั่นกัน
แต่มันยาก ลูกท่านั่นก็เต็มในก็เต็มครั้ง
รถคันนั้นนะใช้ได้บ่หลายอย่ามันอันนั้นอย่ามันปีน ตีนสูงพี่น้อง
โอ้ my god แต่แพ้เอ้ย
โอ้สุดยอดพี่น้อง กองเขามีน้องเหมยกองเขาใหญ่
สูงกว่ารถไฟ
ถ้าเบิ่งว่าสิได้จักกระสอบ
เออ
โอ้
นะ
อย่าบอกมันพ่อ
จับมันไป
บอกใครอะ
เดี๋ยวมันสิกระดิ่งกระเดก
โอ้มันถูกไปแล้ว
เอาไป
พุ่น
อุ้มลูกชายไปเลย
อุ้มลูกชายกับแพ้พุ่นไปลงหนองนะพี่น้อง คำมันหูว่าสิอันไปลงหนองมันดิ้นเลยเนี่ย มันบ่มักอาบน้ำ
มันเห็นน้องมันกระดิ่งแล้ว
มันหูเรื่องคือหยังนี่บอกว่าสิอาบ
คันบอกว่าสิอาบน้ำให้แล้วอยากปบรถกับซักยาพี่น้อง
คนก็ยังอยากแล่นไปแล้วทักยา ทักยานี่ไป ทักยาของมันจักคุณ
เลี้ยงเป็ดอยู่บ่เฮ้ย
คนคนพอนใจคน บ่ได้หยุดได้เนี่ยจังน้อยรถเข้ามานี่ย่องเลยนี่
เอื้อยที่ให้มันเลี้ยง
ไปลง
มามันถือได้หอดอัน ปากขาบหัน
<laughs>
ซุบลงไปในฟองข้างกระต่ายแค้นรถท้ายตอนแรกโอ้เป็นเวท
จักลงตอนใดจักขึ้นตอนใด
มื้อนี้ทั้งเกี่ยวทั้งขนพี่น้อง เอาเต็มที่ เพราะว่าพ้นกับจอสิมาไล่อยู่
อ้าวบ่ได้เห็นกล่องเขาใหญ่แบบนี้แต่ดนแล้วส่วนหลายกล่องทำหนึ่งแล้วมีแต่ปั้น
แม่น
เนาะ
บ่แต่เก่าน่ะกองกองจนอเรียรอจนแล้วบ่ท่งยังได้ปั้นในแต่เก่าน่ะ
กล่องของเฮายังสิได้ปั้นนี่
กองของสวรรค์น่ะบ่ได้สูงจังนะซ้ำรถไถน่ะก็เบิดแล้ว อันนี้มันกลัวรถไถแล้ว แต่เก่าน่ะพี่น้องอัน คันบ่แล้วเบิดท่งน่ะบ่ได้ปั้นตะกี้น่ะ
ปุ๊บ ไป
มีแต่โฮมไว้โฮมไว้ เพราะว่าตะกี้มันพ้นแบบ เฮ็ดนาน่ะแบบพ้นจนพ้นเบิดผู้พี่น้อง อันนี้พ้นบ่ทันได้เบิด เฮ็ดแข่งกับผล
ใน
ต้องซอยกันพี่น้อง เดี๋ยวสิลงไปเอาอีก
ทำมาแล้วเริ่มมือ
สองรถ สามรถสุดท้าย
เออแม่งกับแบบนี้
ตอนนี้พายุเริ่มมืดมาเรื่อยๆแล้วพี่น้อง
ละห้ามยังวันนั้นละสาว
ลุงเลินเราบ่ย้านเราบ่ย้านผล
ให้มันมาโลด
สันเราบ่สร้างเกี่ยวดอก
กันเราบอกเองเรา
ยางน่ะไก่บ่ โอ้ ผู้สาว ผู้สาวเอาไก่มาส่งหัวบ่เห็นหนทางเขา <laughs> ไก่พันไข่พี่น้อง เพิ่นเอาไก่มาส่งพี่น้อง ค้นเขาก่อน อะไรพี่น้องจ๋าขออนุญาตไปหาค้นเขาก่อน เดี๋ยวผลสิมาเผาปั่นเผาเก็บ มาเฮานี่ก็สิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่แป๊บสาวันพ้อกันคลิปหน้ารอลุ้นนำกันว่าสิได้จักกระสอบพี่น้องกองเขาใหญ่ท่วมหัวเบลเลอเลย
ถ่ายรูปไปให้ได้ครับดีๆยังถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปแล้ว
สบายดีเด้อ
สบายดี